จากหนังสือเชื่อหรือไม่ ของคุณสุนิรินทร์ จิระไตรภพ ตอนเฉียดตาย สิบล้อมหาประลัย เมื่อตอนที่ดิฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านบางบอนใหม่ๆได้ไม่นานนัก ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สภาพถนนหนทางในย่านนี้ยังเป็นแบบลาดยางขรุขระ เป็นหลุมเป็นบ่อ เวลาฝนตกหนักยังเกิดน้ำท่วมขังบนพื้นถนนอีกด้วย การเดินทางสัญจรของยวดยานพาหนะค่อนข้างลำบากเอาการอยู่ ถึงแม้จะมีเส้นทางเข้าออกได้หลายเส้นทางก็ตาม แต่สภาพถนนแต่ละสายก็พอๆกัน ไม่ว่าจะเป็นถนนเอกชัยดาวคะนอง หรือถนนสุขาภิบาลหนึ่งบางแค และอีกเส้นทางหนึ่งคือถนนบางขุนเทียนชายทะเล ออกถนนพระรามสอง หรือธนบุรีปากท่อ สมัยนั้นบ้านเมืองกำลังพัฒนาด้านการคมนาคมอย่างเร่งด่วน โดยทุ่มงบประมาณในการตัดถนนสายใหม่ๆ เพื่อย่นระยะทางในการเดินทางและการขนส่งสินค้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ระยะเวลาสั้นรวดเร็ว เป็นการประหยัดทั้งเวลาและค่าน้ำมันเชื้อเพลิงไปในตัว เมื่อก่อนนี้ความเจริญยังเติบโตไม่เต็มที่ หากดูผิวเผินเหมือนอยู่ต่างจังหวัดยังไงอย่างนั้น เพราะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ที่ดินว่างเปล่า ปล่อยให้รกร้าง มีต้นหญ้าต้นกกขึ้นสูงไปหมดจากพื้นผิวการจราจรที่ไม่ค่อยจะดีนัก เวลาเดินทางไปกลับจึงดูเหมือนอยู่ไกล เพราะเหตุนี้จึงทำให้เครื่องยนต์ของรถราที่วิ่งอยู่ทุกวี่ทุกวัน เกิดการชำรุดสึกหรอได้ง่าย ไม่พ้นต้องเอาเข้าอู่ซ่อมอยู่เนืองๆ เงินทองที่หามาได้เท่าไหร่ก็สิ้นเปลืองไปกับค่าซ่อมรถเกือบหมด จนแทบจะไม่เหลือเก็บออมเลย เพิ่งจะรู้สึกเดี๋ยวนี้เองว่าการซื้อบ้านอยู่ไกลจากที่ทำงานมากเกินไป ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก ไหนจะเสียเวลาเสียสุขภาพจิต เสียค่าสึกหรอเครื่องยนต์ เสียแรงและค่าน้ำมันรถเป็นต้น ปกติดิฉันจะเลือกใช้เส้นทางประจำคือ ถนนเอกชัยดาวคะนอง จอมทอง เนื่องจากเป็นย่านชุมชน เวลาขับผ่านรู้สึกว่าอบอุ่นดี ไม่เงียบเหงาเหมือนถนนบางสาย นานๆครั้งจึงจะใช้เส้นทางอื่นดูสักที ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ในขณะนั้น บางวันนึกครึ้มอกครึ้มใจขึ้นมา อยากจะขับรถชมวิวก็เลือกกลับเส้นทางที่ว่านั้น บนถนนเอกชัยเส้นนี้สมัยก่อนถนนยังไม่ได้ก่อสร้างแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก ขยายถนนกว้างเป็นหกเลน โดยแบ่งเป็นช่องทางเดินรถสวนทางกันฝั่งละสามเลน มีเกาะถนนคั่นกลางอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้ ฉะนั้นผู้ที่ขับขี่ยวดยานพาหนะที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำนั้น ก็คงจะจำได้ดีว่า เวลาที่รถวิ่งจากดาวคะนองจอมทอง มุ่งหน้าจะไปโพแจ้มหาชัยก็ดี ก่อนจะถึงสามแยกบางบอน จะมีสะพานสูงอยู่จุดหนึ่ง ถ้ามองลงไปเบื้องล่างจะเห็นมีคูน้ำลำธารเล็กๆอยู่ด้านล่าง แต่ก็นับว่าสูงพอสมควรทีเดียวแหละ ที่ตรงนี้จะมีร้านอาหารสภาพเซอร์เซอร์ เป็นคำแสลงตามยุคสมัยที่ใช้พูดกัน ชื่อดังอยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้บริเวณคอสะพานสูงนี้พอดี เขาดังมากในเรื่องเป็ดพะโล้ จึงเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักกินทั่วไป จนเรียกติดปากว่า ร้านเป็ดบางบอน มิทราบว่าปัจจุบันนี้ยังอยู่ดีหรือเปล่า หลังจากที่มีการรื้อสะพานทิ้งแล้วถมดิน ถมลำธาร ขยายถนนผิวการจราจรใหม่ สภาพเดิมๆที่เคยเห็นจนคุ้นตา เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปหมดจนไม่เหลือเขาเดิมในอดีตให้จดจำว่าอยู่ตรงไหน คืนวันหนึ่ง เวลาประมาณสามถึงสี่ทุ่มเห็นจะได้ ก็ยังไม่ดึกนัก หลังจากเสร็จจากการจัดรายการวิทยุและอัดเทปรายการล่วงหน้าแล้ว ดิฉันก็รีบขับรถกลับบ้านทันที ขณะที่ขับรถมาในยามค่ำคืนตามลำพังคนเดียวบนถนนเอกชัย รถวิ่งอยู่ในทางของตนมาโดยตลอด ความเร็วที่วิ่งไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สภาพการจราจรไม่ติดขัด รถราไม่มาก เคลื่อนตัวตามกันไปได้เรื่อยๆ แต่อย่าแซงกันโดยเด็ดขาด เพราะสภาพถนนไม่อำนวยนั่นเอง พอดิฉันขับขึ้นสะพานสูง ซึ่งเป็นสะพานลาดยางแคบๆ มีระยะทางสั้นนิดเดียวก็ลงสะพานแล้ว ทันใดนั้นเอง เหตุการณ์ที่ไม่นึกไม่ฝันก็เกิดขึ้นแค่พริบตาเดียว เหมือนฝัน มันรวดเร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ในระยะเผาขนจริงๆ มีรถสิบล้อคันหนึ่งวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ วิ่งมาด้วยความเร็วสูงราวกับพายุ เข้าใจว่าน่าจะวิ่งมาจากโพแจ้มหาชัย และกำลังจะมุ่งหน้าไปออกจอมทองดาวคะนองอย่างแน่นอน คนขับรถสิบล้อมหาประลัยคันนั้น ถ้าไม่เมาก็คงจะคึกคะนอง ขาดความรับผิดชอบ มีความประมาทเป็นนิสัย และเห็นว่าถนนสายนี้ปลอดตำรวจจราจร กอบกับถนนค่อนข้างจะมืดสักหน่อย แสงไฟฟ้าสว่างไม่พอ อีกทั้งเสาไฟฟ้ายังตั้งระยะห่างกันมาก ตอนแรกดิฉันก็ยังเห็นเขาวิ่งอยู่ในเลนซ้ายดีๆ ไม่มีท่าทีว่าจะแซงแต่อย่างใด แต่พอวิ่งมาจนจะถึงคอสะพานเท่านั้น สิบล้อคันดังกล่าวก็เกิดหักพวงมาลัยเข้าขวาแซงรถคันหน้า ตีคู่ขึ้นมาทันที เกือบจะถึงราวสะพานอยู่แล้ว เป็นจังหวะเดียวกับที่รถดิฉันกำลังวิ่งลงจากคอสะพานมาพอดี ดังนั้นเหตุการณ์จึงเป็นไปในลักษณะบังคับให้ต้องประจันหน้ากันอย่างไม่อาจหลบหลีกได้พ้น ต้องวัดใจกันแล้วแล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายหลบก่อน แน่นอนไม่ต้องเดาก็รู้ สิบล้อเจ้าถนนไม่เคยเป็นฝ่ายหลบหลีกให้ใครอยู่แล้ว ใครไม่อยากเอาเนื้อไปบี้กับเหล็กก็หลบไป ถ้าโชคดีหลบพ้นก็รอด หากโชคร้ายหลบไม่พ้นก็ตัวใครตัวมัน วัดดวงเอาเอง สิบล้อเหรอ เมื่อจนมุมก็แค่ทิ้งรถแล้วหนีไป ไม่สนใจว่าชีวิตของผู้อื่นจะเป็นอย่างไรกับสิ่งที่ตนเองได้ก่อขึ้นมา เสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น ดิฉันไม่มีเวลาที่จะคิดหรือจะทำอะไร พูดให้ถูกอีกทีก็คือ ไม่มีโอกาสที่จะเลือกว่าควรจะจัดการกับตัวเองอย่างไรดี ระหว่างการหักหลบลงคอสะพาน ซึ่งไม่มีไหล่ทางหรือพื้นผิวถนนรองรับให้หลบหลีกกันได้ แล้วปล่อยให้รถแล่นลงไปในคูน้ำลำธารด้านล่าง แต่โอกาสเป็นตายเท่ากัน หากไม่ถึงที่ตายและมีชีวิตรอดมาได้ก็คงไม่พ้นสภาพพิการแขนขาหักเลี้ยงไม่ได้ หรือจะประสานงากับสิบล้ออย่างจังก็เลือกเอา แต่โอกาสรอดไม่มีเลย
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
สัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคนเมื่อตกอยู่ในภาวะคับขัน ย่อมหาทางรอดด้วยกันทั้งนั้น อะไรเป็นแรงดลใจให้ดิฉันตัดสินใจไปโดยอัตโนมัติ หักหลบรถสิบล้อมหาประลัยคันนั้นลงคอสะพานไปชนิดชิวเฉียดเส้นยาแดงผ่าแปด ราวกับปาฏิหาริย์ ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจ แต่ก็ต้องตัดใจเป็นไงก็เป็นกัน อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ไม่มีใครหนีกรรมพ้นไปได้แม้สักคนเดียว พรุ่งนี้เช้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับคงลงข่าวพาดหัวขึ้นหน้าหนึ่งกันเป็นแถว แต่ดิฉันอาจไม่มีชีวิตอยู่ได้รับรู้ข่าวนั้นก็ได้ แม้ว่าตนเองจะตกอยู่ในวินาทีวิกฤตอันน่าตื่นเต้นระทึกขวัญแสนจะหวาดเสียว หัวใจแทบจะหยุดเต้นก็มีปาน ยากที่คนธรรมดาทั่วๆไปที่เผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้แล้วจะรอดมาได้ ถึงแม้บางคนอาจจะรอดชีวิตมาได้ก็จริง แต่ก็ไม่เหมือนเดิมเป็นปกติอย่างเช่นที่เคยเป็นก่อนหน้านี้ก็ได้ หรืออีกนัยหนึ่งเรียกว่า ตายทั้งเป็นก็มี ดิฉันมีอุปนิสัยตั้งแต่เกิดเป็นคนมีจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาด กล้าหาญไม่หวั่นเกรงต่อสรรพสิ่งใดๆ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือภูตผีปีศาจอะไรก็ช่างเถิด ยำเกรงคนดี ไม่เกรงขามคนชั่ว ฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ดิฉันจึงมักจะเป็นผู้เดียวที่สามารถควบคุมสติได้เป็นอย่างดี เหมือนคนที่ผ่านการฝึกจิตมาแล้วอย่างดีเยี่ยม มีสติสัมปชัญญะมั่นคง เก็บความรู้สึกได้แนบเนียนทีเดียว สำคัญที่สุดให้ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เรามีมรณานุสติ นึกถึงความตายเป็นลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลา และตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายความหายนะนี้เอง ด้วยเหตุนี้ดิฉันจึงมีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาทุกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้นจึงสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก คราวนี้ก็เช่นกัน ทันทีที่หักหลบลงข้างทาง ทั้งที่รู้อยู่ว่ารถวิ่งลงไปด้านล่างแล้วจะเป็นอย่างไร เวลานั้นดิฉันทำใจยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้แล้ว เมื่อรถลงไปกระแทกกับพื้นน้ำด้านล่างอย่างแรง เสียงมันคงดังสนั่นหวั่นไหวจนชาวบ้านแถวนั้นได้ยิน ต่างพากันวิ่งกรูเข้ามามุงดู อวัยวะทางร่างกายและตับไตไส้พุงของดิฉันคงไม่เหลือเป็นแน่ แต่แล้วเหตุการณ์ก็พลิกผันไปอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะมันเป็นความจริงที่เหลือเชื่อ เหตุการณ์มิได้เป็นไปอย่างที่ดิฉันคิดไว้ ดิฉันรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า เหมือนมีฝ่ามือยักษ์อันมหึมา เข้ามาช้อนรถดิฉันไว้บนฝ่ามืออันแข็งแรงนั้น แล้วค่อยๆวางลงบนพื้นถนนดังเดิม อย่างแผ่วเบา ราวกับเกรงว่าผู้ที่อยู่ในรถจะได้รับความสะเทือนงั้นแหละ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ หูดิฉันก็ยังได้ยินเสียงดังกึ้ง อยู่ใต้ท้องรถ ดิฉันยังนั่งอยู่ในที่คนขับ ไม่มีอะไรบุบสลายแม้แต่น้อย มิได้ฝันไป ประสาทสัมผัสทุกส่วนยังตื่นอยู่ ปกติธรรมดารถเก๋งญี่ปุ่นที่ใช้กันในบ้านเราส่วนมาก จะเป็นรถเล็กคล่องตัวน้ำหนักเบา ใช้คนเข็นเพียงคนเดียว รถก็เคลื่อนได้แล้ว นี่ขนาดแค่แรงน้ำมือมนุษย์ตัวเล็กๆเท่านั้นนะ แต่นี่เป็นมือลี้ลับที่มีอำนาจ ดังนั้นฤทธิเดชจะมากมายขนาดไหน ท่านลองคิดดูก็แล้วกัน อยากให้ท่านผู้อ่านลองนึกภาพตามไปด้วยเวลาที่เขาใช้เครื่องยกรถเก๋งทั้งคันให้ลอยขึ้นจากพื้น เพื่อนำไปวางยังอีกที่หนึ่ง เวลาที่เขาวางรถเก๋งคันนั้นลงยังพื้น ท่านสังเกตไหมว่าเขาจะค่อยๆวางลงอย่างระมัดระวังที่สุด กลัวว่าเดี๋ยวสิ่งของนั้นจะได้รับความเสียหายฉันใดก็ฉันนั้น รถดิฉันก็ไม่ได้ต่างไปจากที่ยกตัวอย่างนี้ เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปในทางที่ดี ดิฉันปลอดภัยได้อย่างแปลกประหลาดที่สุดแบบนี้ ก็ไม่รอช้า รวบรวมกำลังใจทั้งหมดให้เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเข้าเกียร์ขับรถกลับบ้านให้เร็วที่สุด เท่าที่จะกระทำได้ ซึ่งบ้านก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเท่าใดนัก ประมาณสองกิโลเมตรแค่นั้นเองก็จะถึงบ้านอยู่แล้ว คืนนั้นถ้าไม่ได้ท่านปู่เวทช่วยเอาไว้ ดิฉันก็คงหมดโอกาสที่จะกลับมาบ้าน มาเห็นหน้าพี่หลาน ซึ่งเธอเองก็รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงชอบกล รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยคอยชะเง้อมองหน้าบ้านตลอดว่า เมื่อไหร่ดิฉันจะกลับมาถึงสักที เมื่อเห็นดิฉันมาถึง เธอดีใจมาก เห็นหน้าตาดิฉันซีดเซียวขาวโพลน ราวกับแผ่นกระดาษ สีหน้าบ่งบอกว่าคงตกใจกลัวอะไรมาสักอย่างเป็นแน่แท้ เพราะไม่เคยเห็นดิฉันเป็นแบบนี้มาก่อน หลังจากสงบจิตสงบใจลงได้แล้ว ดิฉันจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นโดยลำดับ ให้พี่หลานฟังตามที่ได้เล่ามาข้างต้น และเธอเองก็ได้เล่าถึงความสังหรณ์ใจนี้เช่นกัน และเชื่อว่าถ้าเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้น ดิฉันจะต้องปลอดภัยกลับมาอย่างแน่นอน